หดปานใดก็ยังแน่นอยู่จ้ะ บ่ไหว พรวนดินก่อนจ้ะ ย้านมันตาย เพราะว่าดินมันแน่นเกินไป เป็นจั่งใดไผ เมื่อย <laughs> ก็หัดเฮ็ดไว้ล่ะลูก หดให้มันแล้วเด้อแม่นั่งท่าอยู่ฮ่มนี่ล่ะ ฮ้อนแดดแรง ผักลงก่อนจ้ะ ต้มผักให้เปื่อยๆก่อน เอาใส่ถาดนี้เลยเนาะ
ครับ ค่อย
พี่น้อง ป้า สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ นี่ตอนสวยเติบแล้วจ้ะ กินข้าวง่าย เรียบร้อยแล้ว มาแต่บ้าน ทีมงานก็ มื้อนี้บ่ว่างจ้ะ บ่ได้ออกไปหาอยู่หากิน แม่น้องไผ่เลยสิชวนน้องไผ่มาพรวนดินจ้ะ ดินแน่นแน่น สองมื้อก็สิมาหดเทื่อหนึ่ง แต่ว่าดินก็ยังแน่นอยู่ หญ้าก็ขึ้นจ้ะ เลยว่าสิมาแก้หญ้าอ้อม ให้น้องไผ่เป็นผู้หด พี่น้อง กลยาก กลบ่เข้าเลย หญ้าก็ขึ้น ขนาดหดอยู่เด้เนาะไผ่ หดปานใดก็ยังแน่นอยู่จ้ะ สิเปลี่ยนน้องไผ่กลซอยแล้วจ้ะ แม่บ่ไหวแล้ว แข็งคักแข็งแน่ เอาน้องไผ่ลองกลเบิ่ง โอ้บ่ทันสวัสดีอยู่
สวัสดีครับผมน้องไผ่ครับ
อ่ะ ลองเบิ่ง พี่น้อง ให้น้องไผ่กลซอย บ่ไหว พรวนดินก่อนจ้ะ ย้านมันตาย เพราะว่าดินมัน แน่นเกินไป หญ้าก็งามงามจ้ะ เดี๋ยวสิเกี่ยวหญ้าไปงัวพร้อม เป็นตาไหวบ่ไผ่ ไหวอยู่ติ แข็งแรงกว่าแม่อยู่ เป็นจั่งใดไผ่
เหมือน
เมื่อย <laughs> ก็หัดเฮ็ดไว้ล่ะลูก กลซอยกัน แม่ก็กลมาแต่พู้นจ้ะ แบ่งกันกลผู้ละครึ่ง ต้นสุดท้ายแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวสิให้น้องไผ่หดน้ำ หดอันละคุละคุเลยเปียงไผ่ หดอันต้นละเครื่องคุจ้ะทุกมื้อ แต่ว่ามันก็ยังหน้าดินก็ยังแห้งอยู่คือเก่า สองมื้อขึ้นมาเทื่อหนึ่ง ดินมันแข็งจ้ะ เทิงฝนบ่ตกจักเทื่อ อ่าแล้วแล้วบัดนี้ไปไปหดน้ำ ไป สิให้น้องไผ่ทำหน้าที่หดจ้ะ หดให้มันแล้วเด้อแม่นั่งท่าอยู่ฮ่มนี่ล่ะ ฮ้อนแดดแห้ง เกี่ยวหญ้าออกจ้ะมันหก น้องไผ่หดน้ำต้นไม้แล้วบ่
หมดแล้ว
เกือบหงายหลัง เกี่ยวหญ้าจ้ะ เครื่องตัดหญ้ามันใช้บ่ทันได้แม่น้องไผ่ก็เลยใช้เกี่ยวคือเก่า เพื่อว่าสิมันบ่รก เกี่ยวออกไปเรื่อยๆจ้ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง กฐินน้อยขอฝากปลาร้าบองแบบสุกพ่อน้อยซอยเดิมแหน่เด้อจ้า ปลาร้านัวๆ สมุนไพรเน้นๆ สูตรดั้งเดิมอีสานบ้านเรา บ่ใส่สารกันบูดร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดสดใหม่ให้มื้อต่อมื้อจ้า การันตีความแซ่บความนัวจากทีมงานอิสานบ้านดงน้อยจ้า
ปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิม กินกับหยังก็แซ่บจ้า ฝากอุดหนุนช่วยพ่อน้อยซอยเดิมแหน่เด้อจ้า
สนใจสั่งซื้อสินค้า แอดไลน์ แอทพ่อน้อยหนึ่งสองสาม มีแอทนำหน้านำเด้อจ้า
บ่ายแล้วจ้ะ แต่ว่าเราบ่ได้เข้าเมียจิตเข้าในบ้านเด้อพี่น้อง เตรียมออกมาพร้อมจ้ะ เพราะว่าสิได้เกี่ยวหญ้าให้งัวไปพร้อม
อาหารจำเป็น
เกี่ยวไว้แล้วล่ะหลายเติบจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้พอ พักกินข้าวก่อน เมื่อยน้องไผ่ว่า สิได้หยังกินล่ะไผ่
ต้มมาม่าครับ
โอ้ พี่น้อง มากินต้มมาม่านำน้องไผ่เด้อจ้ะ สิต้มมาม่าสู่แม่กินพะนะ มีหยังแหน่ล่ะไผ่ มีแต่มาม่านี่บ่ จังถ้าเบิ่งมาอันต้มมาม่าฝีมือน้องไผ่เด้อพี่น้อง แซ่บบ่น้อบัดนี้ ดังไฟติดแล้วจ้ะ อ้าว น้ำลง มาม่าจังห่อไป
หกห่อครับ ย้านบ่อิ่ม
ปะ ว่า ย้านบ่อิ่มปะนะพี่น้อง มีหยังแหน่เครื่องปรุง
นี่นะครับ
นี่จ้ะ แนวใส่ต้มมาม่า มีปลาเส้น แล้วก็กุ้งจ้ะ ไข่ มาม่าหกห่อเด้อพี่น้อง กับผักถาดหนึ่งจ้ะ เอาหยังลงไป
เอาผักลงครับ
ผักลงก่อนจ้ะ ต้มผักให้เปื่อยๆก่อน จั่งสิแซ่บเนาะ มาม่าลงจ้ะ โอ้ <laughs> เต็มหม้อหมูกุ ปลาเส้นลงจ้ะ พอคั่ว
กุ้งลงเลยบ่
กุ้งเดี๋ยวจั่งลงเพียงลูก พอกุ้งเราสิลงแป๊บเดียวก็สุก
ลงเลยบ่
เครื่องปรุงลง ทัพพีบ่มีติครับ ไข่ลงจ้ะ ไข่ลงนี่บ่ต้องคนเด้อลูก ไข่สดๆเลยพี่น้อง กุ้งลงจ้ะ สุดท้าย ท้ายสุด พี่น้อง โอ้ย แม่สิเป็นคนปรุง เอาใส่ถาดนี้เลยเนาะ
ครับ ค่อย ๆ
พี่น้อง ป้า อ่าเดี๋ยวกันพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ ต้มมาม่ามากินนำกันเด้อพี่น้อง มามาพี่น้อง ต้มมาม่าจ้ะ ต้มมาม่าอยู่ทุ่งนามื้อนี้ สองคนแม่ลูก ออกมาเฮ็ดเวียกจ้ะ กินแล้วก็สิเฮ็ดเวียกต่ออีก ถางหญ้าเลาะเถียงนานี่ล่ะจ้ะ อืม ครับ น้องไผ่ว่าอยากกินมาม่าเกาหลีเผ็ดๆว่านะพี่น้อง แต่ว่าไปหาซื้อบ่ได้จ้ะ มันบ่มีนำบ้านเรา ต้องเข้าในเมืองจั่งมีจ้ะ แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่ครับ
หมดบ่คือเนี่ย สองคน <laughs> ถั่วงอกก็มีจ้ะ แม่น้องไผ่มีโครงการอยู่เด้พี่น้อง ว่าสิเฮ็ดคอกงัวอีกจ้ะ อ่า อนาคตข้างหน้าหามีงัวเพิ่มอีก หลายตัว เฮ็ดไว้ให้น้องไผ่จ้ะ แม่นบ่ไผ่ ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บก็หลายเนาะพี่น้อง เตรียมไว้อยู่นำบ้านเราก็ปลอดภัยแล้วก็ได้อยู่นำบ้านนำพ่อนำแม่ โรงเรียนก็บ่ได้ไปจักเดือนแล้วลูก
หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้วจ้ะแต่โรงเรียนปิด อืม เอาหัวออก อืม
ไม่เอาเลย
อืม
ไม่กินกุ้งเลย
อยากให้ลูกชายกินน่ะ ต้มยำกุ้งจ้ะ มาเด้อ มาม่าต้มยำกุ้ง ฝากพิมพ์นะลูก
คลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อิสานบ้านดงน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องไผ่กับแม่แหน่เด้อครับ
ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจให้จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ